ศีล ศีลคือตัวเรา ศีลคือใจเรา เมื่อเราทำลายศีลก็คือทำลายตัวเราเห็นไหมทำความเสื่อมเกิดขึ้นที่เรา มันจะเป็นยังไงล่ะ จริงไหม อ่า เรานี่แหละเป็นผู้เสื่อมเอาสิถ้าเราโกหกใครจะมาเชื่อเรา จริงผัวกับเมียกันเนี่ยลองผัวเนี่ยโกหกเมียครั้งหนึ่งเนี่ย แค่ครั้งเดียวนะ การคำพูดของของมึงอ่ะจะถูกการกระทำของมึงจะถูกสงสัยไปตลอดชีวิตมึงเชื่อไหม แค่ครั้งเดียวเองนะ ลองดู อ่า ลองโกหกมันลองดูมันจับได้ปุ๊บเนี่ยต่อไปเนี่ยมึงจะพูดยังไงทำอะไรก็ได้ เขาก็จะสงสัยว่ามันจริงหรือเปล่าเพราะทำลายศีล เห็นไหม ทำลายตัวเรานี่แหละ เพราะศีลนี่แหละเป็น สิ่งที่รับประกันความ เชื่อถือความเชื่อมั่น ความมั่นคงหลายๆอย่าง ใช่ไหมถ้าคนไม่มีศีลเนี่ย อ่ะ อ่าอ่าเห็นไหม มันก็จะทำความเสื่อมนั่นเองจริงไหม แต่ทุกวันนี้เขาชอบโกคนโกหกไง อ่าจริงนะ คนโกหกคนมีแต่อยากให้คนอื่นได้ดีเห็นไหม อ่าอ่าพูดดีดีหรอกอยากให้คนอื่นได้ดีที่จริงมันคนขี้อิจฉาด้วยซ้ำไป ไม่มีหรอกมึงอย่ามาพูดเลย นะมีแต่มันอยากเหยียบคนอื่นและปากมันก็อยากให้คนอื่นได้ดี จริงไหม เออเพื่อประชาชน <laughs> ไม่รู้เพื่อใครเนาะ เห็นไหม เออ เหมือนเหมือนเขาเขียนชื่อเพลงเพื่อชีวิตนี่ชีวิตใครกันแน่ ฮะ <laughs> จริงไหม <laughs> มันก็ถูกอย่างมันเขียนไว้เพลงเพื่อชีวิตพอดูไปดูมามันเพื่อใครกันแน่ <laughs> ชีวิตใครจริงไหม ความเป็นจริงมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกศีลต่างหากที่เป็นตัวกำหนดกฎเกณฑ์นะ อ่า งั้นพระพุทธเจ้าจะพูดเลยสีเลนะสุขติงยันติศีลนำไปสู่ความสุขสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติเห็นไหม อ่าลองดูว่ามึงโกหกเนี่ยมึงทำลายอ่าผิดข้อกาเมอย่างเงี้ยเอาลองดูมันฆ่ากันอยู่ทุกวันนี้เพราะอะไรอ่ะ จริงไหม เชื่อทรัพย์ก็วิบัติเชื่อไหม เอาสิมึงลองไปผิด คู่ผิดผัวผิดเมียเราเนาะมึงต้องทรัพย์ก็วิบัติก็สลายไปหมดแหละจริงไหม เออความน่าเชื่อถือก็พังไปหมด